สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ขณะนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ ตำบลสะกระโจม อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อไปตีแผ่เรื่องราวของทหารผ่านศึก ก่อนที่ผมจะเดินทางเข้าไปในพื้นที่ตำบลสะกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ผมขอเวลาสักสิบนาที เพื่อกราบสักการะบูชา องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ สำหรับคลิปนี้ผมได้เดินทางมาที่ ตำบลสะกระโจม อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี มาพบกับนักรบในอดีตเป็นอดีตทหารผ่านศึก ทั้งสี่ท่านนะครับ ก็อยากให้ พี่น้องทั้งสี่ท่านช่วยรายงานตัวให้พี่น้อง เอฟ ซี ของช่องนนท์นาวิน Channel ได้ฟังสักเล็กน้อยนะครับเริ่มจากพี่เลย
เอาสิ รายงานตัว
สวัสดีครับเด็ก
ผม พลทหารสรวิทย์วงศ์พระจันทร์
เอาปากออกครับ
เอาออกได้ครับ
ต่อเลยเอาแค่นี้ผม
ผมสวัสดีครับผมจ่าสิบเอกสมพงษ์กสิกิจพนิษฐ์อยู่ปืนใหญ่ปืน ร้อยห้าครับ
ครับสวัสดีครับกับผมร้อยตรีวิรัตเกตทอง อยู่หน่วยปพันหนึ่งศูนย์เก้าปืนใหญ่ครับผม
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกวิสารเมียนถังทอง อยู่ปืนใหญ่ร้อยเก้าครับ
ครับพี่คือที่เดินทางมานะครับก็อยากให้ พี่วิรัตได้เล่าเรื่อง ในช่วงที่ออกไปรบมีความยากความลำบาก ยังไงนะครับมีพี่น้องได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตบ้างไหม พี่พี่เล่าได้เลย
ก็ ที่ผมไปก็คือไปอยู่ ฐานยิงอำเภอ
เอาอันนี้ออกก็ได้
อำเภออรัญญประเทศ
ออกก็ได้เออ
จังหวัดปราจีนบุรี
เอาไว้เอาเอาไว้ใต้คางเลยพี่ไม่เป็นไร ครับ
ก็ เรื่องการรบก็ ที่ผ่านมาก็ มี เขมรกับไทยที่ยิงเขมรยิงมาเราก็ ยิงเตือนตอบโต้กันนิดหน่อย
ครับ
ส่วนมาก ไทยเราก็ จะ ไม่มีใครรับบาดเจ็บอันตรายใดๆครับ
ช่วงการสู้รบที่มันหนักที่สุดนี่พี่เข้าไปไปในช่วงปีไหนครับ
ปีสองเจ็ดครับ ที่บึงอำปืน
อ๋อครับผมรบกันหนักไหมพี่ช่วงนั้น
ก็ช่วงนั้นหนักครับเพราะว่า เขมรถล่ม ไอหมู่บ้านบึงอำปืน
ครับ
แล้วก็ได้ยิงข้าม มาฝั่งไทยเราก็ยิงตอบโต้ไป ครับของเราไม่ได้รับ บาดเจ็บอะไรแม้แต่เล็กน้อยแต่ส่วนความเสียหายของเขาเสียหายเยอะ
ในในช่วงก่อนๆลำบากไหมพี่ไปเป็นทหารประจำอยู่ตามแนวชายแดนแถบนั้น
ก็ลำบากครับผมเพราะต้องไป ตั้ง ปืนอยู่ในป่าใน ในดงอะไรเงี้ยฝนก็ตก อยู่กันแบบ มันก็ลำบากมากๆอ่ะพอฝนตกมันก็ ปืนก็ติดรถก็ติดอะไรเงี้ย
ครับ แล้วในในในช่วงนั้นนี่ทหารปืนใหญ่นี่ได้ออกไปหน้าแนวไหมหรือว่าอยู่ส่วนหลังคอยยิงสนับสนุนอย่างเดียว
ก็ อยู่ติดกับทหารราบครับ
อ๋อ
เพราะว่าทหารราบอยู่หน้าเรานิดเดียว
ครับ
เราก็คือยิงสนับสนุนทหารราบ
ชูร้อยปืน
อย่างนี้ข้างหน้าเนี่ยมันต้องมี ผู้ตรวจการหน้าแจ้งพิกัดกลับมาที่เราไหม
ถูกต้องครับ จะมีผู้ตรวจการหน้า แจ้งพิกัดของฝ่ายข้าศึก
ครับ
สย
ให้ให้เรา ทราบแล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่มีเจ้าหน้าที่หลักฐานเจ้าหน้าที่คำนวณคำนวณ หาพิกัดที่เขาส่งมาให้แล้วเราก็ยิงตามพิกัดไป
แล้วเรารู้ไหมพี่ว่ายิงตุ้มออกไปเนี่ย มันจะไป ตรงพิกัดตรงเป้าหมายที่เขาแจ้งเข้ามาไหมเออปืนใหญ่เนี่ยสามารถตรวจรู้ได้ไหม
ก็ส่วนมาก รู้ครับเพราะว่าผตนเขาจะรายงานตลอดว่าเออกระสุนที่เรายิงไปไปตกณเป้าหมายไหม
มีโค้ดมีรหัสไหม
มีครับ
ในในการแจ้งกลับเข้ามาเนี่ย
ต้องต้องมีรหัสทั้งหมดครับ
ไม่มี ต้องต้องมี
เขาจะบอกว่ายังไงสมมติว่าตรงเป้าหมายหรือไม่ตรงอย่างเงี้ย
ก็คือจะเป็นรหัสมาทั้งหมด
จะเป็น
ครับ
ว่าเออ
ไก่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ตามพิกัดก็คือ รหัสพิกัดกับรหัส เป้าหมาย
ครับ
จะมีมา
อ๋อ แล้วในส่วนของพี่สมพงษ์ไปไปอยู่ในส่วนไหนครับเนี่ย
ผมก็อยู่ส่วนบก
อ๋อ
ไม่ได้อยู่แนวหน้า
บกนี่ทำกับข้าวแล้วก็กินอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคืออยู่บกคือ
เอ่อเอ่อทำยังไงเอาพี่เล่าดิอยู่บกทำอะไรบ้าง
คล้ายๆว่า เราสนับสนุนในบกคือว่า
ครับ
การทำงานทุกอย่างเราต้องช่วยเหลือเขาแบบทั้งศูนย์อำนวยการยิงอะไรต้องดูแลคือว่าการรายงานเข้ามาเราก็ต้องรับข่าวส่งข่าวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคนที่แบกปืนใหญ่นี่คือไอ้ลูกกระสุนปืนใหญ่นี่ใครพี่พงษ์
ไม่ไม่ใช่หรอกครับคือทหารอีกครับลูกน้องอีกทีหนึ่ง
อ๋อในอีกส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งของในหมู่ปืนใหญ่
ครับ
ที่แบกลูกปืนคือป้อนป้อนเข้ากระสุนรังเพลิงปืนใหญ่
ในหมู่ปืน
ครับ
ครับมาอยู่ในหมู่ปืน
อ๋อเอ่อส่วนบกนี่คือเป็นส่วนเอ่อบัญชาการส่วนการบังคับบัญชา
ครับศูนย์อำนวยการยิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อศูนย์อำนวยการยิง
คือว่าผตนเขาจะส่งข่าวมา
ครับ
ส่งข่าวผตนว่าพิกัดอะไรพิกัดอะไรเขาก็จะคำนวณจากซอไอศูนย์อำนวยการยิงนี่เขาจะส่งไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
ส่งว่าให้ให้หมู่ปืนว่ายิงไม่ไม่ส่งให้ผตนนะ
ครับ
ส่งให้หมู่ปืน ว่าพิกัดเท่าไหร่เท่าไหร่ให้ลงเป้าหมายเป้าหมายอะไรกอไก่ขอไข่อะไรเนี่ย
อ๋อครับพี่
ปืนป้าม้าปืนอะไรเนี่ยเขาจะใช้รหัส
มันจะใช้รหัสทั้งหมดเลย
ครับครับต้องใช้รหัสทั้งหมด
ครับในส่วนของพี่สมพงษ์เคยไปเอ่อประจำอยู่ชายแดนด้านไหนครับ
ก็วัฒนานครนะครับ
อ๋อ
อำเภอไอจังหวัดปราจีน
ครับ
สมัยอำเภอ
แล้วยิงจากวัฒนานครนี่ข้ามไปตะเข็บชายแดน
วัฒนานคร
กัมพูชาเลย
คือมันมีร้อยปืนอยู่ใกล้ๆของของหาดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาจะมีหมู่ปืนตั้งอีกอย่างบกที่มันอยู่ส่วนหลังอีกทีหนึ่ง
ครับ
หมู่ปืนมันอยู่แนวหน้า
อ๋อเขาเรียกหมู่ปืนที่ตั้งอยู่
ครับครับ
ฐานยิงเราสู้
ครับครับนั่นแหละครับนั่นแหละมันจะเป็น
เอ่อ มันเขาจะมีชื่อของเขาอ๋อมีอ่าหมู่ปืนเขาอยู่ด้านหน้าแนวรบ
ครับครับ หมู่ปืน ครับครับ
อันนี้คือส่วนการบังคับบัญชา
ครับครับผมอยู่ส่วนศูนย์อำนวยการยิง
อ๋อ ครับ
คืออยู่แนวหลังคือบัญชาว่าพอพตนเขาส่งพิกัดหรืออะไรมาแล้วก็คำนวณไปส่งส่งไปปุ๊บเราก็ส่งไปให้หมู่ปืนหมู่ปืนเขาก็จะยิง
ครับ ครับ ครับ
ยิงไปแล้วทราบแล้วอะไรคืออย่างเงี้ยคือพตนเขาเขาก็จะตั้งกล้องดูว่า
อ๋อครับ ครับ ครับ
มันลงเป้าหมายไหม แนวหน้าเนี่ย
ผตนจริงๆแล้วเขาใช้กำลังจากส่วนไหนพี่
คือดวงตา ก็ ดูพื้นที่อย่างเงี้ยอย่างอย่างพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยแนว
ครับ
แนวเป้าหมายคือพตนเขา
ไม่ไม่ เข้าใจคำถามไหม คือผตนเนี่ยต้องไปจากส่วนกลาง
ไปจากส่วนกลางอาจจะเป็นทหารราบหรือว่าทหารของปืนใหญ่เอง
นะ อ่าได้หมด
ก็ก็ไปไปร่วม
ที่ไปตรวจการอยู่หน้าแนวรบ
ร่วมกันหมด
คือคือคือไปร่วมกับทหารราบ
อ๋อทหารราบเขาก็มีหน้าที่ตรวจการแล้วก็ส่งพิกัดเข้ามา
ครับครับก็มี
อ๋อคนของเราไปอยู่ส่วนหน้าก็มี
ครับครับครับก็อยู่แบบว่าเขาส่งมาพตนอีกทีหนึ่ง
คือผตนเราผตน
อ๋อ
พตน
เราไปอยู่ไปอยู่กับเขา
ร่วมกับทหารราบ
อ๋อไปร่วมอยู่ใน
เพราะ
เออ
พื้นที่
เราเราจะต้องไปร่วม
ครับครับอยู่กับพื้นที่
อ๋อ
ต้องให้
เพราะว่า
ต้องเอาคำสั่งจากพิกัดจากผตนเราน่ะ
ครับ
ส่งมาทางเราถึงจะยิงได้
อ๋อ ครับ
ไม่งั้นเราเราไม่รู้พิกัดว่า
ถ้าไม่รู้พิกัดจะยิงไม่ได้
ครับ
กำลังกำลังพลของเราว่าทหารราบมันอยู่ตรงไหนตรงไหน
อ๋อ
ไม่งั้นได้ลงหัว
อ๋อ <laughs> มันก็เคยมีหลายครั้งหลายคราที่
คือมันผิดพลาด
พอยิงแล้วมันตกใกล้ๆพื้นที่ของฐานพรานที่อยู่ส่วนหน้าก็มีบ่อย
อันนี้นะ อันนี้คือว่า มันผิดพลาดคือรายงานมาไม่ตรงเป้าหมาย
ก็เหมือนร่มเกล้าไง ไหมก็เหมือนร่มเกล้าไง
อ๋อ ครับ
ครับ
เออ
คืออันเนี้ยขึ้นอยู่ผตนส่งพิกัด
เออ
ครับ
ว่าเขาส่งมาให้ถูกต้องไหม
ถ้าถูกต้องจะไม่มีผิดพลาด
ไม่มี
ไม่มีผิด
ครับไม่มี
ผิดพลาด
พลาดไม่มีผิดพลาด
ผิดพลาด
มันเคยช็อตไหม
มี
มันมันก็มี
มีช็อตครับมีช็อต
ช็อตแล้วมันลงที่ไหน
ก็ลง
มันอาจจะลงข้างๆ
ก็ข้างข้างเคียงอ่ะ
เออ
บางที
<laughs> มันอาจจะลงข้างๆ
เออ
เออซ้ายขวาไปร้อยไ
เออ
อาจ
ปร้อยไปร้อยห้าสิบ
อาจจะไปลง
ครับ
อะไรนี้
ลงไป
ปรับออกมาปรับเข้ามาอะไรนี้
ฝูงวัวชาวบ้านเขาเลี้ยงอะไรเงี้ยแบบเขากำลังเลี้ยง
เออ ก็มีใช่ไหมพี่
มีมีส่วน
มี
อ๋อ
มีส่วน
แล้วแล้วของพี่พี่จ่าดำนี่ไปชายแดนด้านไหนมา
ก็ด้านเดียวกันครับด้านเดียว
อ๋อในพื้นที่เดียวกัน
ครับผม
ครับครับปาจีน
แล้วพี่ดำอยู่
ด้านเดียวกัน
เหมือนกัน
ส่วนไหน
ผมนิดก็บกผมผมอยู่บก
อ๋ออยู่บกเหมือนกัน
ครับ อยู่บก
บกนี่ทำอะไรพี่
บกนี่คือว่าต้องส่งกำลังทุกทุกทุกหมู่ปืนน่ะ
คือสนับสนุน
อ๋อสนับสนุนใช่ไหม
สนับสนุนทุกหมู่ปืนหรือว่าหมู่นี้ปืนหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามอะไรนี่ผมต้องไป
อ๋อ อ๋อมันมันมันจะมีชื่อหมู่
ครับผม
ครับครับ
อ๋อครับผมอันนี้มันก็ลึกเหมือนกัน
ครับ
แบบ
เนาะ
ฐานฐานหนึ่งฐานเราสู้ฐานอะไรเนี่ยตาพญา
แบบฐานเราสู้อะไรเงี้ยฐานหนึ่ง มันจะเป็น
ครับ
อ่า ฐานปืนหนึ่งหรืออะไรเนี่ยแหละผมก็ต้องไปสนับสนุนเขา
ตาพญาหนึ่งอะไร ตาพญาสองอะไรเนี่ยคือนาม
อ๋อครับผม
คือเขาจะอยู่ฝ่าย
โมปืนโมปืน
สนับสนุนส่งกำลังบำรุง
คือคือผมบริการไง
ครับ
นะฮะฝ่ายฝ่ายสนับสนุน
ไม่บริการ
ของพี่ดำตอนนั้นไปไปปีไหนครับไปช่วงไหน
ก็ผมก็สอง สองเจ็ดนี่ สอง
ครับ
ไปสองสี่เข้าไปไม่สองสี่สองห้า
เออสองสี่สองห้า
โอ้ไปแปลว่าประจันบานอยู่ชายแดนตลอดนะนี่ฟังฟังดูเนี่ย
ตลอดตลอดจนจนจนปีสองแปดน่ะ
มันมี
ครับ
สองแปดผมกลับมามาคัดเลือกทหาร
ผม ตอนนี้เนี่ยมันไป
มาไปไป
ปีสองสี่สองห้าติดต่อแล้วก็มาปีสองแปดสองเก้าอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับ
อ่า
ที่ปืนใหญ่ของไอ้
ครับ แล้วแล้วท่านนี้ไปไปยังไงมายังไงนี่
ผม
ทหารราบ
เออพูดดังๆพูดดังๆเหมือนผมเลย
ผมเป็นทหารราบอยู่ขอนแก่นรอแปดพันสาม
รอแปดพันสามคืออำเภอชุมแพ หรือว่าค่ายศรีพัชรินทร์
มันรอแปด
ค่ายเปรม
พอรอแปดพันสามมันมันขึ้นตอนนั้นแค่ขึ้นแค่รอแปดพันสาม
อ๋อ
ย้ายมาจาก ไอ จังหวัดเลย
ครับก็มาอยู่ตรงบ้านดอนหัน
ครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
อ๋อ แล้วไปชายแดนด้านไหนครับเนี่ย
ด้าน อำ อำอำเภอบ้านกวดก็ไป
ครับ
บุรีรัมย์
อ๋อไปไปว่าไปหลายพื้นที่นะครับเนี่ย
ครับไปไปบุรีรัมย์มาก็
ครับ
อยู่กองร้อยกสชคือการกองร้อยสนับสนุน
ครับ
ช่วยลบ
ปืนเล็ก
เป็นเล็ก
แต่ผมได้มีแต่ปืนใหญ่ทั้งนั้นไอ้ตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย
เออ เอ้ยเคยปะทะหนักไหม
ก็การปะทะนี่มันก็หนักอยู่
เออ
การสู้รบมันก็ไม่เกินสักยี่สิบนาทีนี่เนี่ย
อ๋อประมาณนั้น
ครับ
มีเสียชีวิตไหมครับ
ไม่มีเสียชีวิตนี่มีแต่บาดเจ็บ
อ๋อมีแต่บาดเจ็บใช่ไหมของรอรอรอแปด
ของรอแปด
ครับชื่อรอแปดนี่จริงๆเขาชื่อค่ายอะไรครับตรงนั้นที่บ้านดอนหันอำเภอชุมแพ
มันเขียนมันมันจะหน้าหน้าป้ายมันจะเขียนเลยรอแปดพันมันจะ
อ๋อไม่ได้มีชื่อค่ายใช่ไหมตอนหลังก็มีชื่อ
รอแปด ถ้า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 รอแปดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งข้างในมันจะรอแปดพันหนึ่งพันสองพันสามไป
อ๋อ ครับ
ตอนสมัยพศสองพันร้อยยี่สิบหก
ครับ
แต่อันนี้อาจจะมีเปลี่ยนชื่อหรือยังไงก็ไม่รู้นะผมก็นาน
อ๋อ ปัจจุบันนี้ พี่ทำอาชีพอะไรครับปัจจุบัน
อาชีพก็ทำไร่ทำนาทำการเกษตร
อ๋อได้บัตรทหารผ่านศึกชั้นที่เท่าไหร่
ชั้นที่สี่
อ๋อชั้นที่สี่มีความเป็นอยู่ลำบากไหม
ก็ไม่ลำบากก็ปกติ
อยากจะบอกอะไรกับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกไหม
ก็อยากองค์กรทหารองค์กรทหารผ่านศึกคือว่าการสนับสนุนของ ของทหารผ่านศึกมันไม่มีอะไรดีขึ้นอยากให้มีการอบรมต่างๆอาชีพให้ ทหารผ่านศึกให้มันดีขึ้นอีกกว่านี้หน่อยครับ
ให้มันมีเบี้ยเลี้ยงมากขึ้นอีก
ให้มันชัดเจน
ก็ ให้
อ๋อ
เบี้ยเลี้ยงมันน้อยเกิน
เบี้ยเลี้ยงนี่ก็ ก็น้อย
ครับ ไม่จริงๆแล้วมันอย่างนี้จะเล่าให้ฟัง อ่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนี่เขามีฝึกอาชีพทุกสาขานะแต่ว่าพวกเราอาจจะเข้าไม่ถึง
ใช่ รู้หมดอ่ะนี่
ครับเออใช่ไหมแต่พอเราไปตั้งเป็นสมาคมทหารผ่านศึกเออความรู้เราเนี้ยมันก็ขยับขยับเข้ามานะครับ
ใช่
คือช่วงนั้นนะครับเอ่อ เอาที่พี่ดำ ช่วงนั้นยังเป็นหนุ่มอยู่ไหมพี่ เป็นหนุ่มอยู่ไหมช่วงที่ไปอยู่ชายแดน
ก็
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่ายี่ยี่หกยี่เจ็ดแล้ว
ยี่ ยี่หก
มีเมียหรือยังตอนนั้น
ก็มันก็มีเมียก่อนก่อนก่อนที่จะเป็นทหารนะ
ครับ
เออ
มีมาก่อน
ไม่ ไม่
เออมีมาก่อน
มีมาก่อน
อืม
แล้วไปอยู่ตรงนั้นได้ไหมมีอีกไหม
ส่วนชายแดนมีไหม
ไม่ทหารนี่พูดตรงๆเลยไม่เป็นไร
ไอ้มันก็ปะป่าปลายปลายนี่
อ๋อ
ก็มีบ้าง
เออก็ไอ้สาวชาวบ้านนะเนาะ
เออ
เออมาอยู่ที่มาเยี่ยมที่ฐานมั่งอะไรมั่งนะเราก็
ครับ อ๋อครับเอาแล้วแล้วหมวดวิรัตล่ะครับหมวดวิรัต
โอเคยังว่าแหละ ทหาร
โอ้เออเออ
ครับผมก็มีไปก่อน
เออ
อ๋อ
แล้วก็ไปมีที่ชายแดนอีกคนหนึ่ง
ครับ
ก็กลับก็คือเลิกลากันมา
อ๋อครับพี่ตอนนี้พี่ก็ทำอาชีพอะไรครับพี่วิรัต
ก็ ทำ รับจ้างมารับก็แก๊กไป
ครับ
จ้างทั่วไป
วันๆครับ
ก็พออยู่ได้เนอะพี่เนาะก็มีบำนาญใช่ไหมพี่พี่พี่ลาออกหรือว่า
ครับ
early ครับผม
early ครับ
อ๋อ early พี่ดำก็ early เนาะ
ผมก่อนเพื่อนเลยผม
อ๋อ
ก่อนเพื่อน
ครับ ได้เงินมาสักกี่ล้านพี่ตอนนั้น
โอ้ร้านอะไร ต้องนับเป็นหมื่นดีกว่า
นะ มันมันน้อยเหรอพี่หรือยังไง
น้อยหกเจ็ดหมื่นกันเอง
ฮะ
หกเจ็ดหมื่นที่ผม
เอาเอามาก่อนเขา
ลาออกมานะผมลาออกก่อนเพื่อนเลย
อ๋อ ออกรุ่นแรก
ออกรุ่นแรกเลยก่อนที่
ตอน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 นั้นเขายังไม่มีห้าเท่าสิบเท่า
ก่อนที่จะมีคำสั่ง early ด้วย
ตอนนั้นยังไม่มี
ครับ ครับ
เออ
ยังไม่มีคำสั่งที่ว่าใครออกอายุเท่านี้ได้กี่เท่ากี่เท่าตอนนั้นยังไม่มี
อ่าแล้วแล้วแล้วรุ่นพี่สมพงษ์ล่ะครับ
ไม่มี ถ้าทำธรรมดานี่ธรรมดานี่จ่าสิบเอกเนี่ยถ้าห้าปีแล้วถ้าลาออกนี่เขาจะ
ครับ
อ่าร้อยตรี
ครับ
นะตอนนี้ผมผมก่อนไงผมก่อน
อ๋อรีบก่อนเขา
ครับรีบก่อนเลย
ก็เลยเป็นจ่าเหมือนเดิม
เออกลัวจะไม่ได้ออก อืม
อ๋อแล้วแล้วพี่สมพงษ์ลาออกหรือว่าเกษียณอายุราชการครับ
อ่า
ผมผมไม่รอคือว่าผมไม่เอาร้อยตรี
ครับ
คือผมต้องการ เอาแบบ เอาพูดตรงๆคือว่าต้องการเอาเงินมากกว่าคือยศมัน
กินไม่ได้
กินไม่ได้
อ๋อครับพี่ เราพูดตรงๆเนาะ
ใช่ใช่คือยศนี่กินไม่ได้
อยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาล
โอ้ย
เพื่อให้พี่น้องเอ่อทหารรุ่นหลังๆเนี่ย
ก็นี่เอ้ย
ระหว่างเลือกยศกับเลือกเงินเดือน
ก็
ที่มากกว่า
ก็บอก
อยากเสนออะไร
ก็บอกไปเลย
ก็นี่แหละเขายศถาบรรดาศักดิ์คือมันเหมือนสวมหกโขน
อืม
ถ้ามีเงินทองที่ว่าเบี้ยเลี้ยงอะไรที่เงินเดือนเพิ่มขึ้นนี่มันก็จะดีกับครอบครัว
บีเลี้ยงไม่ต้องให้แล้วเอามันบำนาญเนี่ย
คือว่าใครว่าออกทำงานอะไรนี่เบี้ยเลี้ยงก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เงินเดือนนี่มันน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะไหนเราก็เป็นทหารผ่านศึกช่วยรบช่วยชาติมา
ครับ
ปัจจุบันนี้ถ้าไม่มีทหารผ่านศึกก็ไม่มีความอยู่รอดอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ถ้าถ้าอยู่รอดได้ก็เพราะทหารผ่านศึกเท่านั้น
ครับ
ก็เนี่ยเขาอยากจะให้มัน เพิ่มเงินเดือนเรื่อยข้าราชการที่บำนาญมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือว่าบางคนก็แย่บางคนก็ไปรอดบางคนก็ไปไม่รอดมันไม่ใช่ว่าดีทุกคน
ครับ ครับ
มันฐานะมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันละ
แต่ละคนมันคือว่าบางคนก็ไปไม่ไหว
อืม
ครับ
เนี่ยมันต้องมาเลี้ยงลูกเมีย ฐานะมันไม่เหมือนกันบางทีบางคนก็มีนามีไร่ก็ทำกินไปคนไม่มีต้องไปรับจ้างกินอีก
ครับ
อืม
แล้วก็เงินเดือนก็ไม่มีอย่างเงี้ยอย่างพลทหารเนี่ยมันก็อาศัยว่าสวัสดิการอะไรที่เขาให้มาก็อาจจะได้โรคโควิดได้ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็มีส่วนแบบเอาถุงยังชีพไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็น่าจะให้รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนไอ้ทหารผ่านศึกเนี่ยเขารบมา ได้อยู่ประเทศไทยอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะทหารผ่านศึกเท่านั้น
ครับพี่
อืม
กับกับไปทหารประจำแนวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ผ่านไปคือว่าอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้
พูดง่ายๆบอกตรงๆฝากไปถึง ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและ
รัฐบาล ครับ
ใช่
รัฐบาล
ให้
อืม
ให้มาดูแลทหารผ่านศึกดีๆหน่อย
ครับ
อืม
ให้ดีมากกว่านี้
ดู ให้มันดูแลให้ทั่วถึงคือบางคนนี่เขาก็ไม่กล้าไปไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้
ครับ ครับ ครับ
บางไปบางทีโอ้มันหมดเวลาแล้วไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณมาช้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อครับพี่
มันไม่มีการย้อนหลัง
ครับ
ใช่ ถ้ามันการย้อนหลังมันก็จะดีทีนี้มันไม่มีคือมันผ่านไปแล้วคือผ่านไปเลย
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่ได้คือคุณไม่ได้
ครับ
เนี่ยยศถาบรรดาศักดิ์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อ๋อครับพี่อ๋อเออพี่สมพงษ์นี่ก็ชัดเจนเนาะอันนี้ฝากให้รัฐบาลให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนำไปพิจารณา
ชัดเจน
ครับ
ใช่
ผมนนท์นาวินผมมั่นใจ นะครับว่า
คือการดูแลอย่างเงี้ย
ครับ พี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยได้
ร่วมรบกันมา
ร่วมรบกันมา
ที่
นะครับแล้วก็
ประเทศไทยอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะทหารผ่านศึกเท่านั้น
ครับใช่ครับ ก็อยากให้มันเกิดสิทธิสวัสดิการให้มากยิ่งขึ้นเพราะปัจจุบันนี้ก็บอกตรงๆนะครับว่าพี่น้องทหารผ่านศึกของเราลำบากมาก
ครับ ลำบาก
โดยเฉพาะช่วงโควิด
ยิ่งยิ่งต้องไปรับจ้างเขาก็ไม่จ้างแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ไม่จ้างไงล่ะอายุป่านนี้แล้ว
ไม่มีอะไรจะจ้างทำไม่ได้แล้ว เขาก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าไม่มีเงินจะจ้าง
อืม
ครับ สวแล้ว
แรงงานก็ไม่มี มันก็หมดแล้ว
ครับ
เนี่ย
โอ้คุณหลุมหลุมเดียวกูก็หอบแล้ว
คือการช่วยเหลือคือให้องค์การผ่านศึกนี้ ช่วยเหลือที่ฐานะ
ครับ
งอนแง่นอะไรแบบนี้คือว่ามัน มันต้องเลี้ยงดู ลูกเต้าอะไรเงี้ย
ครับ
คือมัน ยังไงอะคล้ายๆว่า ฐานะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคือเราอยากจะให้องค์การผ่านศึกเนี่ยช่วยเหลือที่ว่าให้ไปรอด
ครับ
การฝึกอาชีพหรืออะไรคือเอาเมล็ดพันธุ์มาออกค่านู่นค่าอะไรบริการมาช่วยเหลือองค์การ
ครับ
อย่างองค์การผ่านศึกนี้ช่วยผู้ด้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทหารผ่านศึกเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีทุกคน
ครับ
มันมีก็มีน้อย
ครับ
ส่วนส่วนมากมันจะไม่หายากที่ว่า
ครับ
มีทีนี้มัน มันจะด้อยโอกาสบางคนก็ไม่กล้าไป
ครับ
บางคนก็กล้าไปไม่กล้าถามไม่กล้าพูด
ครับ
กลัวกลัวเขาจะดูไหมถามนี่โอ้ ไม่รู้เรื่องจะถามทำไมอ่ามันจะมีเสียข้อต่อรองอะไรอย่างนี้อีกเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก
ครับ
บางคนก็ อารมณ์ไม่ค่อยดีเราไปไม่ถูกทางโอ้โหแก่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยประเภท แก่มาอะไรมาทำอะไรบางทีก็ไม่ถาม
ครับ
ถามต่อไปกลัวไม่ได้อีก
ครับ
มันมีหลายส่วน
ในพื้นที่ ตำบลสระกระโจมมีทหารผ่านศึกที่พี่ดูแลอยู่เยอะไหมครับ
ก็พอ
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่านาย
สี่สิบกว่านาย
แต่ละคนก็ลำบากอัตคัดขัดสน
ใช่ต้องทำมาหากินรับจ้างบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนมาก
แล้วในช่วงโควิดอย่างนี้นี่
หมดสิทธิ์รับจ้าง
พี่พี่อยากจะให้ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกช่วยยังไงครับ
คือช่วยดูแลคือเบี้ยเลี้ยงอัตคัดอะไรอย่างเงี้ยเอาไปช่วยเหลืออะไรเงี้ยแบบถุงยังชีพอะไรเงี้ยยังพอได้
ครับ อ๋ออยากได้ในช่วงที่โควิดระบาด
โรคคุย ครับตอนนี้เอาเงินไปช่วยเหลือ
อ๋อครับผม
ตอนนี้มันคือช่วงนี้มันแล้วทุกวันนี้ก็ จังหวัดสุพรรณนี้มัน สีแดงด้วย
ครับ
ออกไปไหนก็ไม่ได้
ลำบากมาก
การซื้อขายก็ยากเอาไปก็ต้องไปซื้อกิน
ครับ
เนี่ยมัน
ครับ
หลายอย่างคือว่าเราการจะพบปะใครก็ยาก
ครับ
แม้แต่งาน
ครับ
ร่วมงานอะไรก็ไม่ได้
ครับ
ก็ขอฝาก องค์การทหารผ่านศึก
ครับ
ให้ดูแล
ครับ
ให้ทั่วถึงหน่อย
ครับได้ครับแล้วพี่วิรัตล่ะครับพี่วิรัต
ครับผม
ว่าอยากจะให้ทางรัฐบาลเขาช่วยเหลืออะไรบ้างช่วงนี้
ก็ ขอให้องค์การทหารผ่านศึกเนี่ย
ครับ
ช่วยอนุเคราะห์ดูแล ผู้ที่ด้อยโอกาสเช่นพลทหารที่ว่า ปลดมาแล้วแต่ได้
ไม่มีงานทำอะไร
ไม่มีงานมีอะไรทำก็คือ เศรษฐกิจก็ไม่ดี
ครับ
ความยากจนต่างๆมันก็มารุมเร้า
ของก็ขึ้นราคาอยู่ด้วย
ข้าวของต่างๆก็แพงซะจน
ครับ
ย่ำแย่ไปหมด
ครับ
ก็ขอฝากทั้งองค์การทหารผ่านศึกและรัฐบาล
ครับ
ช่วยดูแลหน่อย
คือกองทัพบกให้ดูแล
ในส่วนของพลทหาร
ได้ได้ได้ครับ เอ่อพี่ดำครับ เอ่อพี่จ่าดำอยากจะเสนออะไรบ้างอยากจะขอเงินเดือนเพิ่มหรือว่าสวัสดิการเพิ่มเติมขึ้นอีกไหม
อื้อหือถ้าพูดถึงก็
พูดตรงๆเลยพี่ไม่เป็นไร
จะจ่ายเพิ่มนะนะมันก็นี่แหละ
เออ
บำนาญเรานี่แหละ บางคนมันไม่เท่ากัน
ครับ
เออแต่นี้ว่าเศรษฐกิจนะมัน มันก็จะขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ
ไม่มีลดลง
บางคนก็เออบำนาญแค่แค่นิดเดียวเนี่ย
ถามตรงๆพี่ฟันธงตอนนี้รับบำนาญเดือนละเท่าไหร่
อืม ผมหมื่นกว่าบาท
จ่าสิบเอกหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทแต่
พอกินไหมพี่
แต่ก่อนนะที่ไม่มาใหม่ๆนะสี่พันหก
ครับ
ผมนะสี่พันหก มันก็ถูๆได้ไถมาตลอดนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องรับจ้าง ขนาดแก่จนป่านนี้ต้องไปรับจ้างขุดหลุมขุดอะไรต้องคล้ายๆว่า ประทังไออาชีพของเราไปก่อนนะ
อ๋อครับผม
เออเราต้องช่วยเหลือของเราไปก่อน ทั้งทั้งที่ใช้จ่ายอะไรมันก็ เราต้องประหยัดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
มัน แล้วที่ทางเราก็ไม่มี
อยากได้ที่ไหม
เอออยากได้ที่
สักกี่ไร่
โอ้ยอย่าไปกี่ไร่เลยไร่เดียวก็ภูมิใจแล้ว
อย่างน้อยสักห้าไร่
โอ้โห นี่นี่ปัจจุบันนี่ก็มีอยู่ ยังไม่ถึงสองงาน
ครับ
ก็ยังภูมิใจเลย ทักไร่เดียวนะโอ้โหภูมิใจเลยแหละ
ฐานผ่านศึกสักคนละไร่ไม่ต้องสิบห้าไร่
โอ้โหไม่ต้องสิบห้าไร่ ไร่เดียวหรือว่าห้าไร่นี่นะ
ครับ
เออแต่ว่าผมอ่ะจะยืนพื้นอ่ะเออ
ครับ
ก็บางคนอ่ะมันถ้ารู้กันจริงๆอ่ะ มันมันไม่มีบางคนไม่มีเลยนะ
ครับ
เนี่ยพลทหารนะพลทหารแม้แต่น้องผมเนี่ยยังไม่มีเลยสักไร่
ครับ
เนี่ยน้องผมก็ผ่านศึกมาเหมือนกันปีสองสี่อรัญญประเทศเหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละก็ยังไม่มีเลย
ครับ
ยังไม่มี ผมว่ามีสักไร่เดียวผมก็ภูมิใจแล้ว
ครับ
อืม
อ๋อได้นะพี่เนาะเรื่องที่ทำกินเอ่อนี่คือเสียงสะท้อนนะครับจากพี่น้องทหารผ่านศึก
เออ
ในพื้นที่ตำบลสะกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับก็ได้บอกเล่าเรื่องราว ความอัตคัดขัดสน บางคนบางท่านนะครับกลับมาก็มาทำไร่ไถนา บางคนก็มาทำงานก่อสร้าง นะครับสภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก นะครับคลิปนี้ นะครับถ้า ท่านนายกรัฐมนตรีได้ยินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับก็อยากให้ลงมาดูแลพี่น้องฐานผ่านศึก โดยเฉพาะบัตรชั้นที่สามบัตรชั้นที่สี่ แล้วก็ ทหารผ่านศึก ที่ early ออกมานะครับอยากให้เข้ามาดูแล มาสำรวจความทุกข์ความยากความลำบากด้วย คลิปนี้ก็ขอฝากด้วย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี้พี่วิสารจ่าดำ นะครับอันนี้มีลูกสาวน้อยๆด้วยนะครับแม่บ้าน
แม่บ้าน อันนั้นหมวด
นะครับ นี่ก็มาผูกเหล็กวิถีชีวิตทหารผ่านศึก ตีแผ่ความจริงให้โลกได้รับรู้
อีกอีกคนหนึ่งนครพนม
ห้าออกเหล็ก
มึง
ใช้
มึงต้องหมื่นแปดไอ้เหี้ยกูแค่หมื่นกว่าบาท เพราะอะไรวะคิดดูมันมันไม่ยิ่งกับมึงเลย
เวรกรรมอยู่
อันนี้ร้อยร้อยตีนะนี่ผู้หมวดนะนี่
เออ
คิดดู
คิดดูเดี๋ยว
ต้องมานั่งออกเหล็กกินเนี่ย
เออ เออเงินเดือนเท่าไหร่นะสองหมื่นแปด
หมื่นแปด
ไม่พอแดก
ชีวิต จริงๆ